มาริโอ้ไร้ห่วงจันจิลุยเดี่ยวฝากไข่เตรียมมีลูกแล้ว เตรียมพร้อมวางแผนสร้างครอบครัวมีเจ้าตัวน้อยแบบไร้ห่วง เมื่อจันจิจันจิรา ได้เข้าปรึกษาและทำการฝากไข่กับทางศูนย์รวมบริการทางการแพทย์ สำหรับผู้เตรียมพร้อมก่อนการมีบุตรตลอดจนรักษาภาวะมีบุตรยาก จันจิ วันนี้จันจิจะมา consult ในเรื่องของการฝากไข่ ซึ่งจริงๆ เป็นเรื่องที่หลายคนคิดว่าต้องรอให้พร้อมก่อนรอทุกอย่างมีเงิน มีทองมีบ้านให้พร้อมก่อน แต่พอพร้อมอายุก็เยอะกับความพร้อมด้วย แต่ว่ารังไข่ของเรามันไม่พร้อมไปกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเปิดอกพูดคุยกันแบบว่าเต็มๆเลยนะคะ และขอบอกว่าทำไมเรามาที่นี่คือเคยคุยกับพี่พุทธเพราะพี่พุทธเคยบอกว่ายังไม่มีน้องเลยพี่จุ๋ย ก็มีลูกยากเราก็แบบเห็นในข่าวมาตลอดจันจิก็แซวพี่พุทธยังไม่มีลูกอีกเหรอโถพี่พุทธต้องไปบวชแล้วนะ บวชแล้วมีลูกเลย แต่หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์พี่จุ๋ยประกาศว่าท้องค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าอนาคตเราอยากจะมีลูกก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมหาข้อมูลให้เรียบร้อยมาเฝ ฝากไข่ได้แล้วจันจิอยากให้ทุกคนรู้นะคะว่าการฝากไข่ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้ยากไม่ได้เจ็บปวดใดๆ และสำหรับใครที่อยากจะมาฝากไข่แล้วไม่มีข้อมูลอะไรเลยที่ จี เอฟ ซี จะมีทีมให้คำแนะนำเราตลอดเวลาทั้งเจอตัวต่อตัว แล้วก็ในออนไลน์ด้วยก็ไม่ต้องกลัวนะคะ